สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่channel ของใบเฟิร์นอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราพามาอยู่ที่สวนไทรทองค่ะ มีผีเสื้อหลงเข้ามาในโรงเรือนนะคะ น้องออกไม่ได้ เดี๋ยวต้องช่วยน้องนะคะ วันนี้เราก็จะมีผีเสื้อบินวนไปวนมานะคะ ทุกคน วันนี้มี item ใหม่อยากแนะนำนะคะ ที่เฟิร์นเพิ่งลงขายใน Shopee แล้วก็ขายดีมากๆเลยตอนนี้ขายไปสิบกว่า pot แล้วนะคะ เพิ่งลงเอง น้องเขาก็คือ pot นี้จะมีทั้ง T-Rex LB Hybrid แล้วก็ยิมโนมิฮาโนนะคะ การซื้อเป็น pot นี้ก็ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนอกจากประหยัดแล้วนะคะ เราจะได้แคคตัสแบบเยอะมากๆนะคะทุกไปลุ้นเอานะคะ แล้วแต่ pot บางทีการโรยเมล็ดก็หนาบางไม่เท่ากันนะคะ ทุกคนสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าซื้อไปขายหรือว่าไปเลี้ยงต่อให้มันแบบขุนอะขุนให้มันโตแล้วไปขายก็จะได้กำไรด้วยนะคะ ราคานี้ก็คือคุ้มมากๆเลยนะคะ ทุกคนเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่อยาก เลี้ยงน้องตั้งแต่เล็กๆนะคะ แต่ว่าเพาะเมล็ดเองไม่เป็นอะไรอย่างนี้ ก็ลองซื้อไปเลี้ยงดูนะคะ ที่สำคัญก็คือติดด่างด้วยมันคุ้มตรงที่มีด่างนะคะ
Okay.
ทุกคนเพราะว่าปกติต้นด่างต้นหนึ่งเนี่ยที่สวนจะสตาร์ทที่ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ขนาดสองเซนพวกหัวสีอย่างนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดใครที่ซื้อ pot ด่างนี้ไปแล้วแบบได้ต้นที่มันแบบไม่ใช่หัวสีล้วนอะมีด่างเหลือบบ้างสีบ้างอย่างนี้นะคะ แล้วก็เลี้ยงให้ขุนให้โตเนี่ย มันก็จะได้ราคาขึ้นไปอีกนะคะทุกคน เดินมาถึงแล้วค่ะ นี่นะจ๊ะ น้องเหล่านี้ก็คือของที่เราเพิ่งลงใหม่นะคะ ที่เห็นโวโวไปนี่ก็คือขายไปแล้วบางส่วนนะคะ น้องคืออะไร น้องคือยิมโนคาเลเซียมนะคะ เป็นลูกของ T-Rex LB Hybrid ยิมโนมิฮานะคะ แต่ว่าพิเศษก็คือน้องติดด่างนะคะ ด่างก็คือหัวแดงๆแบบนี้นะ เนี่ยแบบติดด่างอย่างนี้นะคะ ก็คือตัวด่างต้นใหญ่ๆ หรือว่าลูก T-Rex ฟอร์มชัดๆเนี่ยเฟิร์นถอนออกไปหมดแล้ว แต่ว่าที่เหลืออยู่เนี่ยก็คือสามารถเอาไปลุ้นได้อยู่นะ สามารถเอาไปลุ้นได้ต่อนะคะ เผื่อว่ามันจะมีหลงเหลืออยู่นะคะ ทุกคน เพราะว่าบางทีต้นมันเล็กมากมันก็ยังไม่ออกฟอร์มเนาะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ตอนนี้ก็คือ pot ละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นไม้เพาะเมล็ดทั้งหมดเลยค่ะ ทุกต้นเลย ทุกคนเห็นไหมแต่ละ pot ก็จะมีด่างติดทุก pot เลยนะคะ ไม่ต้องลุ้นเลยนะคะ ใครที่แบบอยากเลี้ยงไม้ด่างด้วยอยากเลี้ยงไม้เขียวด้วยราคาแบบประหยัดประหยัดเนาะ สามารถเอาไปลุ้นต่อจะเลี้ยงไว้ขายจะเลี้ยงไว้ดูเล่นก็ได้นะคะ เห็นไหมด่างเต็มเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะบาง pot ก็ด่างน้อยด่างเยอะคละกันไปนะคะ เฟิร์นก็ขออนุญาตเลือกให้ลูกค้านะคะ ตอนนี้ของก็เหลือประมาณเท่านี้นะคะ ทุกคนอันนี้ออกไปประมาณสิบกว่า pot ได้แล้วค่ะ ก็รีบสั่งรีบซื้อกันนะคะ เพราะว่าหมดแล้วหมดเลย เออมันคุ้มจริงๆ อยากแนะนำนะคะ เพราะว่าปกติอะเฟิร์นจะมีขายที่เป็น pot อยู่แล้ว pot ที่เป็นเพาะเมล็ดอะคือไม่มีด่างเลยนะ อันนี้คือ pot ละร้อยเก้าเก้าตอนนี้ก็ยังมีขายอยู่นะคะ จะเป็นต้นที่แบบจะเป็นต้นเขียวที่โตขึ้นมากว่า pot ด่างนิดนึง แต่ว่าไม่มีต้นด่างติดนะคะ อันนี้ก็ไปสั่งซื้อกันได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเฟิร์นจะแปะลิงก์ทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ทั้งสองอย่างเลย จะมีหนึ่งก็คือ pot ยิมโนด่าง แล้วก็สองก็คือ pot ยิมโนที่ไม่ด่างนะคะ ดูกันดีๆนะคะ ทุกคนราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กับ สามร้อยห้าสิบ pot ด่างแพงกว่านะคะ ที่ดูคลิปนี้แล้วชอบนะคะ ตามไปซื้อกันได้เลยนะคะ ทุกคนบอกเลยไม่มีผิดหวัง แล้วก็เราแพ็คส่งไปอย่างดีส่งทั้งกระถางเลยนะคะ พวกยิมโนนี่ก็คือจะโตง่ายตายยาก แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเลี้ยงรอดแน่นอนนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ จะเลี้ยงขุนไว้ก็ได้นะ แต่ว่าจริงๆ คือตอนนี้ที่สวนแบบพื้นที่แน่นมากๆนะคะ เพราะว่า pot ใหม่ที่เฟิร์นเพิ่งแยกออกมาจากถาดไดโซะตอนนี้มันเต็มไปหมดเลยทุกคนแล้วแบบไม่มีที่วางนะคะ ก็เลยต้องรีบเคลียร์พื้นที่ออกไปนะ ลองไปดูรีวิวก็ได้นะคะ ตอนนี้มีเพื่อนๆมารีวิวให้แล้วค่ะหกคน ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคน ขอบคุณเพื่อนๆที่มารีวิวให้นะคะ ดีใจที่ทุกคนชอบนะคะ เพื่อนๆอยากดูแอตโตค่ะ ดูแอตโตกราฟก่อนได้ไหม แบบแอตโตเมล็ดเดี๋ยวเฟิร์นทำให้ดูอีกแยกอีกคลิปนึง นี่ก็คือเป็นโออิโบะนะคะ ขนฟูดอทฟูมากๆเลย กราฟตอสามเหลี่ยม อันนี้คือผ่าหนามออกไปนะคะ เวลาจับจะได้ไม่เจ็บเนาะ ส่วนใหญ่ไม้กราฟนี่ก็คือกราฟไว้ขยายพันธุ์นะคะ เพราะว่าเวลากราฟเนี่ยต้นไม้ก็แบบจะโตไวมาก เราจะเห็นหน้าตาไม้ไวมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเราจะเห็นฟอร์มชัดเร็วขึ้น ออกดอกไวขึ้นนะคะ ต้นนี้สิ อุ้ยหนามากเลยค่ะ ต้นนี้ก็เป็นทุ่ง วี โอ เอส หนึ่งสองสี่หนึ่งนะคะทุกคน ยังจิ๋วอยู่มากๆเลย พวกนี้โตไม่ไม่ช้านะคะ โตไว สักหกเดือนผ่านไปอะค่ะ จะเห็นแบบฟอร์มชัดขึ้น หัวใหญ่ขึ้น เห็นชัดเลยนะคะ นี่ก็คือติดดอกอยู่เยอะมากเลยนะคะ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบเขาฮิตกันมากๆเลยอะ หน้าสวนก็คือแบบว่าลูกค้ามาออเลยนะคะ แบบมาแย่งกันเอา แต่ช่วงที่เขาแบบไม่มีกระแสก็คือแบบขายไม่ออกนะคะ วางทิ้งไว้เฉยๆก็ยังไม่มีคนสนใจ พามาดูน้องแมวเลนต้า คือตอนนี้เราก็เริ่มกับเลนต้าอยู่นะ ล้อหนามออกหมดเลยนะคะ เพราะว่าหนามเขาโหดมาก คือปกติหนามเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะ พอเราออกแล้วก็แบบเออ คือดูบ้องแบ๊วเลยอะ น้องลูกชิ้นก็น่ารักมากๆนะคะ กลมมะว้าค่ะ คือพวกกราฟนี่ก็จะให้ดอกได้เหมือนตัวปกติเลยนะคะ แค่ว่าทรงมันจะแบบไม่สวย มันจะแบบยืดๆยาวๆหน่อยเนาะ มันจะไม่ค่อยน่ารักแอบแบลเท่าไหร่ ตรงนี้ก็จะเป็นแอตโตเหมือนกันนะคะ ใครชอบแอตโตดูกันไปก่อนนะ สำหรับวันนี้นะคะเพื่อนๆก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปแนะนำ item เด็ดใหม่ๆของสวนเรานะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะทีนี้เฟิร์นให้ดูแอตโตเป็นน้ำย่อยไปก่อนเนาะเดี๋ยวพาไปดูพวกเป็นเมล็ดอีกโรงหนึ่งไว้คลิปหน้านะคะทุกคนว่าตอนนี้ที่สวนเรามี TikTok แล้วนะคะ มีคลิปลงให้ชมทุกวันเลยนะคะเพื่อนๆใครคิดถึงกันก็ตามไปที่ TikTok ได้นะคะนี้เป็นสิวนะคะ ก็แบบตุ่มจะใหญ่มากๆเลยนะคะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนต้องลาไปก่อนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะบ๊ายบายค่ะ